ทุกคน หมู่เจ้า มื้อนี้ข้อยสิพามากิน นี่ค่ะ ยอดผักกูด ผู้ใดเคยกินแหน่ ผักกูดนี่มันเป็นผักอยู่ภาคใต้เนาะ แล้วงานมาเมือง แล้วก็เพิ่นก็สิเอามาใส่อยู่ เอามาปลูกอยู่ภาคอีสาน ปลูกอยู่ทุกพื้นที่นะคะทุกคน ก็ อันนี้ก็สิเอามาดัดแปลง หมู่เพิ่นว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยก็ผัดอยู่ ผัดน้ำมันหอยเสร็จแล้วเราก็เอามาม่าใส่ ผู้ใดอยากกินเผ็ดก็ใส่เผ็ด เผ็ดพริกป่นไปประมาณนี้นะคะ ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามักกินผักแบบแห้งๆ นะ ก็เลยกินแบบแห้งๆ เลิกงานมาเมื่อยๆ ทุกคน ผู้ใดบ่ทันกินข้าว เบิ่งคลิปเนี่ย ก็สิหิวได้แล้วเนาะ <laughs> ลองเด้อทุกคน มันแซ่บแหละ อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้ทอด แล้วก็มาผัดคลุกใส่ บางคนมักกินเต้าหู้ บางคนก็มักกินผัก เข้ากับไข่ อยู่ได้หมดมื้อ นะคะ เห็นปะ ผักกูดเด้นี่ทุกคน เบิ่งเด้อ ผักกูดใครจะเอาไปลวกน้ำก็ได้ แต่ข่อยบ่ลวก เพราะว่าข่อยว่ามันบ่แห้ง ข่อยว่ามันบ่แห้ง ข่อยก็เลยบ่ลวก ข่อยก็เลยเอามาผัดใส่ไข่แบบคล้ายๆ กับขั่วๆ นะคะทุกคน ผัดเหมือนน้ำมันหอยเลย แต่เราจะผัดให้มันแห้ง แล้วก็ลวกมาม่าใส่ พอถ้าปิดไฟแล้วเราก็คลุกๆๆๆ เลย แซ่บทุกคน ผัดรสชาติของเฮาเลยค่ะ อิหยังแซ่บก็ใส่ลงไป บ่มีสูตรนะคะทุกคน ผัดผักให้มันสุกก่อนเนาะ ผักกูดบางคนเพิ่นสิบ่ฮู้ว่า รสชาติมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิบอกรสชาติเด้อค่ะทุกคน มันจะออก เวลาเฮาเคี้ยวไปมันสิกรอบกรุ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 บ มันสิแซ่บ มันสิออกเมือกๆ นะคะ มันก็สิออก คือต้องผัดให้สุกเด้อค่ะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าหมู่เฮาผัดบ่สุกจั่งซี้ ข้อยเคยแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันคือสิเบื่อนี่ล่ะ ข้อยก็ จะสิว่าจั่งใดล่ะ คนบ่กินเนาะ ถ้าคนบ่กินก็สิว่าบ่แซ่บ ว่าถ้าคนกิน ข้อยเนี่ยกิน คนกินผักได้ทุกชนิดนะคะ กินผักได้ทุกชนิด บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผักอะไร ผักทุกชนิด ลวกจิ้มน้ำพริก แต่ว่าต้องแห้งๆ เด้อค่ะ น้ำๆ ก็บ่ปานใดนะคะ ก็ อันนี้ก็ ถ้ามาผัดฉาบน้ำมันหอย แล้วเราก็กินกับอิหยังอ่ะ ก็น้ำพริกก็ได้ เอาไปเฮ็ดนี่เป็นผัดใส่มาม่าก็ได้ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็กินดิบเด้อค่ะ ประเภทเดียวกันกับพวกผักหนามค่ะ คือพวกผักประเภทนี้ พวกนี้เขาสิเอามาจากภาคใต้เนาะ เห็นเขาว่านะ อยากหยุมมืออยู่ทุกคน แต่ว่าเล็บไปหาเห็ดมามันบ่ค่อยงาม ก็เลยบ่อยากเอามือ แซ่บเลยทุกคน ลองๆ เด้อ ผู้ใดบ่เคยนะคะ อยู่ที่บ้าน เขาเจ้าปลูกเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยค่ะ กำละ 20 บาท กำละ 20 บาทกะ ถ้ากินคนเดียวกะอิ่มอะค่ะ ถ้ากินครัวหนึ่งกะประมาณ 2 กำนี่กะอิ่มแล้ว ผัดใส่ไข่แบบนี้แหละค่ะ ไผบ่มักไข่กะผัดไข่หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ได้ค่ะ ทำเป็นผัดน้ำมันหอย เคยอยู่ครั้งหนึ่ง เอามาเฮ็ด อิหยังอะ ผักใส่น้ำยาขนมจีนแซ่บแซ่บทุกคน ลองเด้อ ลวกให้สุกเลยค่ะ ลวกให้สุกแล้วก็เฮาก็มาผัด เฮาก็เอามาน็อกน้ำเย็น มันสิกรอบแฮงเลยล่ะ แล้วก็มากินกับขนมจีน แซ่บ ผัดผักกูดจ้ะ ผัดผักกูดใส่มาม่านะคะ รสชาติก็สิออกแซ่บๆ นัวๆ นะ มันบ่มีเวลา <coughs> ไลฟ์สดค่ะทุกคน <coughs> ก็เลยต้องได้อัดวิดีโอใส่เอา อิ่มคือกันเด้ล่ะเนาะ มาม่าแหมห่อหนึ่งพุ้น ว่าสิเอาเคิ่งห่อก็ย้านเจ้าของบ่อิ่ม เอามาเคิ่งห่อ ความโลภของคน พุ้นน่ะ บักพริกอะ ตอนแรกใส่สองหน่วย บ่สะใจ มันก็หั่นหน่วยที่สามใส่พุ้นตั๊ว ก็เผ็ดตั๊วบัดนี้เนาะ <laughs> หมู่เจ้าว่าสันเป็นจั่งใด สันก็แซ่บอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าสันอิ่ม น่ะ เริ่มถอยละ บ่เป็นหยัง ฝากไว้แหน่เด้อค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม มื้อวานนี่กินบักกะทกลก เบิ่ง ยังอยากอีกอยู่ สั่งเพิ่นอยู่ยังบ่ทันมา แล้วก็มื้อนี้ก็มากินผัดผักกูดเนาะ ผัดผักกูดใส่มาม่า แล้วก็ใส่อิหยังเนี่ย เต้าหู้ทอด เต้าหู้หลอดนะคะ เอาไปทอด แซ่บ มักบ่คือกันเนาะค่ะทุกคน แต่สิว่า โอ๊ย ข่อยว่าแซ่บแซ่บ บัดเอามาผัดแต่สิว่าบ่แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะทุกคน อ่ะ มันอิ่มแล้วค่ะทุกคน ว่าปกติสิบ่ค่อยกินแลง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินเที่ยงเนาะ งานหลายโพด บ่ได้กินเที่ยงก็เลยมากินยามมื้อแลง ก็สิได้ส่ำนี่ล่ะ เหลือนี่ก็ไว้ให้ลูกน้องอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเฝ้าเต็มหน้าบ้านอยู่นะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ บ่ว่าสิมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ก็ติกันเข้ามาได้นะคะ ทุกคน อยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากให้กินนั่นกินนี่ให้เบิ่ง แต่ว่าก็ในส่วนที่กินได้เด้อ ก็อย่าว่ากัน เพราะว่าอันกินนี่บ่ปานใด แต่ว่าก็อ้วน <laughs> จักมันเป็นหยังเนาะ อายุหลายแล้วมันก็สิอ้วนไปหน้าพุ้นละนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนมีเพจนะคะ มีเฟซบุ๊กนะคะ อยากได้อิหยังก็เข้าไปเบิ่งในเฟซในเพจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ มื้อนี้สวัสดีค่ะ